สบายดีที่ตาซาลาไตเด้อสบายดีวัสุขุสุคนเนาะสบายดีพี่น้องฟังลาวนำและสบายดีพี่น้องฟังไทยนำเด้อและสบายดีวัสุขุสุคนทั่วโลกเลยเด้อมื้อนี้ที่ตาก็สิไป <laughs> สิไปขอเมียให้น้องชายเนาะทุกคน แต่ว่าก่อนอื่นที่จะไปที่ตาจะไปเอ่อสมาสมาผู้เฒ่าในบาทก่อนซึ่งเป็นของเกที่ว่าเฮานับถือฮักแพงที่ตาจะไปสมาสมาและจังคอยไปขอเมียให้น้อง ในน้องไส้ค่ะก็เตรียมถือครั้นรูปรับเนาะถือเลยนี่ก็ได้มาผูกคอตัวแคนให้แม่เท้าใหญ่แล้วเป็นอย่างเรียบร้อยเนาะนี่ค่ะก็จะเตรียมไปขอเมียให้กับน้องหรือน้องเคน <laughs> เอาถือวันนี้ลิตาใส่สุดกระโปรง แต่ว่าลิตาก็สิขับรถคือเก่าเนาะน้องห้าน้องทรงคนทากับเกียมจะไปเลยเนาะนี่ก็คือแม่ของน้องชายหรือแม่ใหญ่เกียมไปขอลูกขอเมียให้ร้าน นี่เนาะปูที่จะพาไป
กำลังสิโทรหา
หาพี่หาน้องได้ทุกคน <laughs> สีเสือกับคนปล่อยพยอมไปเนาะแต่ละคน
หาพี่น้อง
คนกับเกียมไปหลายคนเนาะอันจะบ้าวเนาะไปกระเป๋าหลอดยังว่าเฮ้ย
มันสิฮอดมื้ออื่นมื้อฮื้ออยู่บ่ได้คน
<laughs> สภาพไปดินพี่ไม้จะได้เมียเราทุกคน <laughs> ทีมงานจะแห่ไปนี่เตรียมแห่ไปด้วยจะได้จิตใจ
คือเก่า
จะได้เมียอะไรไปจะได้อย่ามาอะไรเด้อมันนี้เด้อ
โอเค
เอาแบบเรียนได้ <laughs> เบาๆ
เบาๆเนาะ มันมีเสียง
จิบเดี๋ยวโป่งจิบเดี๋ยวโป่งเด้ออย่าเฮ็ดได้อย่าหาทำ
เป็นแผนเนาะเป็นแผนเนาะ
โอ้ยแฟนผัวได้นี่
คืนนี้บ่จอนได้แต่ห้ามก็ไปทิมเตียงเนาะ
<laughs> แม่นบ่
ห้ามไปไปทิมแห้งแท้ตกใจตื่นลุกขึ้นมากินเพิ่นอีกตกใจเนาะเพิ่นโยนเขาแห้งหลาย
<laughs> แม่นบ่โอ้ <laughs> เป็นขนาดเนาะนี่ก็จะเริ่มไปเลยเนาะนี่ทีมงานรถคันนี้มีแต่ผู้หญิงเด้อกระเทยหนึ่งตั้งดัง <laughs> กระเทยหนึ่งตั้งดัง
บ่บ่ทายเอาผู้ขับบ่ผู้ขับกระเทยอีกแล้ว
อันนี้นี่กระเทยด้วยสังบ่จักคือกันรถเฮานี่ขี่ได้จักคน
แปดคน
แล้วรถเฮานี่มันมีจักคนตอนนี้
มีสิบสามคน
โอ้มันอยากเกินเนาะสอดเป็นสอดเนาะตอนนี้โอ้นี่ก็สอดเนาะ
เออ สอดเป็นสอด
เนาะเอ้บางทาที่ตานั่งแล้วคนก็นั่งแบบนี้เลยตอนนี้
อะไรนะ
<laughs> เอาแบบจะที่ไหนเนาะแค่นี้ตัดสอดปลาไหลเนาะ
พี่นาพี่นาไปทางหลังเหรอ
<laughs> กินน้ำไปตั้งดังเนาะซุปเปอร์กันจะชิเลยเนาะพอประมาณเนี่ยทุกคนพักกันไหนบ่หอด
เอ อสิพาเอาไปอีหยัง
บาทผู้สาว <laughs> เรียบร้อยเลยเนาะนี่ทีมงานหลายคนแงง มาถามาถารถอีกคันหนึ่งนะคะจึงคอยเขาไปบัดเดียว อันนี้ส่วนแม่ ผู้เสือสีม่วงนี่แม่นถือคันแม่นแม่ของน้องชาย เตรียมมาขอเมีย ปีใหม่แล้วก็มานเลยเนาะน้องเฮานี่ก็ได้ เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด
คนนั้นมัน
เฮ็ดจะได้ให้จังสิมานคือกันนี่
เฮ็ดคือมันติ เฮ็ดคือประเภทติ
ย่างตำหมดแล้วเนาะ
เออ
ทุกคนเลย วิธีการมาขอ
ใหญ่แล้วเนาะ
โอ้ เรียนรายได้ทางนี้เนาะ
ที่สวนหลังบ้านน่ะเป็นใหญ่ต้นนี้ก็มีอะไรอยู่ จำผิดก็มี
มักเรียนมักแรกนี่บ่
เออ เออ
นี่เห็นแล้วก็ของมันใหญ่เนาะ
บ่
ซ้ำนี่เนาะประเภทนี่ซ้ำกบนี่ เอ้ย
ไล่มา
เออหลายเติบเลยเว้ย
โอ้ย ไปไป
อืม
เพื่อนเพื่อนของ น้องไผ่ที่เขาจะมาขอ
เอออ่ะนี่เด้อยกคันขอโยคันเว้าเด้อ เฮานี่มาจากกำแผ่นดินคับเมื่อปักซองพุ่นแหละแม่ใหญ่เอ้ย มามื้อนี้สิมาปองหักมันหลายปำพายเป็นเสือห่วมตะกุล มามื้อนี้หวังจะเอาสวนม่อนมาซ่อนสวนมี จะเอาสวนมักมีมาซ่อนมักขนุน มาน้ำควายบักเล่น้อยหากินไก่เขต มาพ่อสาวมื้อนี้ หลงบ้านบ่อยากเมื่อนะสิแหละมักฮักหั่นแหละจึงว่าว่ามาทางนี้สิว่าจังได
รถเจ้าปวดอ้อยซ้อยคืออ้อยกลางกอบ่กาโกฮอนอก็บ่ซอดมาเนาะ
ผู้นี้บ่ สู้เมื่อก่อนน่ะเรื่องแล้วแต่นานเด้อ สู้เมื่ออันก็อันนั้นตัวนี้ก็บ่ทันได้ว่าเนาะมีแต่ว่า มามื้อนี้พวกเฮานี่ก็เว้าเรื่องว่าทดแทนค่าน้ำตุน้ำนมค่าเลี้ยงอืมเว้าหลายก็บ่คือ เว้าน้อยก็บ่คืออันใดก็ ทางนั้นสิว่าจังไดเออ มีแต่ได้มีความสุขเด้อทุกวันศุกร์บ่มีคำสั่งอวยพรให้เจ้าอายุสุขังพลังมัน
เป็นบอกเป็นเลยเนาะ
แต่เว้าแต่ปีใหม่วันใหม่โชคใหม่ใส่ใหม่อะไรเข้ามาเด้ออันใดบ่ดับบ่ดีนี้ละเด้อไปนำปีเก่าเด้ออวยพรให้เจ้า อืมพร้อมครอบพร้อมครัวพร้อมอยู่พร้อมผัวเด้อ
ไม่หรอก
ให้เจ้าฮักเจ้าแพงให้ดูไหม
ใกล้ๆบ่
จะมาไม่ไกลๆ เออพ่อพ่อพ่อ
ใจเด้อเอาผัวแล้วเด้อยินบ่ บ่แม่นสิไป
ไปเที่ยวไปเด้อ
บ่ได้เลยบ่ได้
หลังจากที่เราผูกคอต่อแขนนะคะจะไปเบิ่งหมูเคย ไปไปเบิ่งน้ำกันทุกคนไป ไป บักเอิร์ด <laughs> เนาะ ในเมื่อเอิญดีๆน้องเขามามักให้เอิญดีๆน้องเขามาให้เอิญมักเอิร์ด ไปถ้าจะไปเบิ่งเลยหมูเคยออกหมูเคย อันนี้ก็คือหมูเคยเราทุกคนนี่ นี่หมูเคย น้องๆก็นั่งเบิ่งให้กำลังใจเนาะ ปรับ หมอนี่ก็ยานแห้งอ้อยานยังเนาะ อันนี้หมอเด้อเขาจะเฮ็ด มันกินจะตบ จะตบเฮ็ดอบวะ ยังบ่ทันรู้เนาะอันนี้ก็ วิธีนั่งกินนั่งย่างก็นั่งแบบสบมสบายบ่ต้องแบบนั่งยากนั่งหยังเนาะ เบียร์แก้วหนึงพอจบเดี๋ยวเมื่อ
บ่มีนะ บ่แม่น
เซฟยังกินวะพ่อหมูของหมูเคย
คุณ
เซฟยังกินหมูเคยค่ะ
ต้มเป็นอบ
เฮ็ดอบ
อืม
อบก็ได้ลาบก็ดี
จะมักจะไรร้านเอ้ย
อบอบ
อบบ่เอออบก็ได้
จะได้ข้อเต้นซุกคือเสียบ
นึกจอกเราจบเบียร์เนาะ
ว้ายปลาบ่ได้
ของหนักเป็นบ่
ปลาเราปลาเบียร์ปลาเมียดีกว่า
โอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย
เออ ห่วยคันหลายก็ไปขุแต่ว่า
เพราะว่าสถานที่เฮามันแบบบ่เพียงบ่พอ
เพราะว่าขอน้ำไม่หลายอีก
จะมาอยู่โซนนี้จ้า
เออ
เตรียมเฮ็ดเป็น
อย่าช่วยให้ปูตาเมาหลายเพิ่นสิคุ้มครองเฮาบ่ได้
และหมูเคยเฮาก็จะตามไว้ไป ไปหาของทุกคน ทุกคนหลังจากแล้วการผูกคอต่อแขนแล้วก็ ขอแล้ว แล้วก็ลิตาพาไปเบิ่งหมู่เขยแล้วเนาะ ลิตาก็จะขอจบคลิปเพียงส่ำนี้เด้อทุกคน ขอบใจที่ติดตามและก็รับชม คลิปหน้าพ้อกันใหม่ จะได้ก็ลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ลิตาและเฮ็ดคลิปใหม่ต่อๆไปเด้อทุกคน บ๊ายบาย คลิปหน้าพ้อกันใหม่